ปากหลามก็ได้
โอเคครับขอกราบสวัสดีน้องๆเข้าสู่ FiveM สี่ คิงด้วยนะครับวันนี้พี่จะมา เขาน่าจะเล่นเป็นทีมแล้วมั้งเนี่ยสี่คิงแล้วก็มีประชาชื่นแล้วก็กนก อ้าวกนกไปไหนล่ะ กนกน่าจะไม่อยู่ มีแต่ประชาชื่นกับอินนะครับน้องๆ
ขออีกสามวันได้กับ
มายืนข้างหน้าเลย
พี่เอาด้วย พี่ขอเติมเลือดให้เต็ม กรอบพี่ไม่มีเลยว่ะ
เก็บไอ้นี่ให้
ไฟดิโอ้โหคนนี้
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
ไป
เดี๋ยวพี่รอเข้าหลังดีกว่า สวยครับเพื่อน เดี๋ยวสกัดให้เดี๋ยวสกัดให้สวยครับสวยสวยแตกแตกแล้วพี่แตกแล้ว สวยอีโมไปทีนึง
มีเกิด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 
ปล่อยผมครับปล่อยผม สวยครับสวย อุ้ย
ลากออกลากตัวอย่าอย่าแย่งกันดิอย่าแย่งกัน
เขาเข้าทีละตัวเขาเข้าทีละตัว
ไปไป
ไอ้เหี้ย
สวย
สวยครับ สวยอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งเป็นไงไรศาสตร์เจอ
หมดยังอ่ะ
นี่ไงตัวหนึ่งเนี่ย
หมดยังหมดยังหมดยัง
ก็ต้องกดตรงกลางไหมย่ามีแม่กดตรงกลาง
โดนไปทีนึง
สวยหมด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 แล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ชุบไปแล้วชุบไปแล้ว
พี่มันก็โหดจริงๆอันนั้นน้องๆโดย พี่เก็บไปประมาณสามตัวสี่ตัวได้ครับ
แม่มาขังสายคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอไปซื้อยาแป๊บนึง
ไม้เหรอจริง เอาไม้เถอะ
เอาเลยก็ได้นะพี่เอายังอ่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
หยุดหยุด แมวต้องไม้แล้ว
เอาเอาเอา
กูตายกูตาย โอ้ยเฮียเกือบแตก ต้องช่วยเพื่อนละ
ชุบได้ปะชุบได้ปะไอ้ชุบไหนชุบ
ทีหนึ่ง เก็บตัดให้หน่อยตัดให้หน่อย โคตรเจ็บเลย ทีเดียวอีกทีเดียว
เฮ้ย
ลองลองลองวางเป่าลองวางเป่าขังใส่
เอาหน่อยเอาหน่อยชุบเลยชุบเลย
ชุบแล้วพี่ ชุบเลยต้องชุบต้องชุบส่วน
เพื่อนเพื่อนต้องชุบเพื่อนต้องชุบฝั่งข้างหลัง
ฮัลโหลครับถอยหน่อยครับคนที่ไม่เสร็จสุด
ใส่ช็อปถอยก่อนครับเขาเล่นกันโรงเรียน
เพิ่มเลือดเร็วๆเพิ่มเลือด
ชุบไม่หมดเขาเขาชุบแล้วก็ชุบ
ชุบหมออยู่ชุบหมออยู่
ก็ก็ต้องก็ต้องกดเต็มเด้มองมองกดนิ่งไงก็ต้องกดเต็มกดข้างแต่ยาขาข้างก็พอดี
มึงคุมโซนไว้มึงคุมโซนไว้มึงคุมโซนไว้มึงเล่นได้มึงคุมโซนไว้มึงเล่นได้
โทษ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 
แตกแตก
แต่ยาขาขัดไหม
ชุบอยู่
ก็ต้องกดตรงกลาง
สามว่ะ
สวยเพื่อน
โอ้ยสวยแมว
สวย
สวย
เพื่อนแตกเปล่าเพื่อนแตกเปล่า
ปั๊ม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 เพื่อน
ไอ้หนุ่มตีดิไอ้ตีจบไป
อันอันอันนั้นหน่อยอันนั้นหน่อยโอ้ยเฮียเอ้ยโดนอีโม
เกิดอีกหนึ่ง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 
โอ้โหขนาดเก็บไปเยอะนี่
เกิดอีกหนึ่ง
กูเดี๋ยวกูเล่นเอง
เกิดอยู่ไหน
รอรอรอไอ้กระเป๋ากระเป๋าแมว
ศึกศึกนี้น่าจะแพ้เอ้ยเฮียขนาดเก็บเยอะเฮ้ยไอ้สัตว์
มึงมึงมึงนิ้วว่ามันจะกดตรงกลาง
ใครถ้าใครเกิดเองรบกวนกด เอฟ ห้า ทอดช็อปให้หน่อยนะไม่งั้นมันไม่รู้อ่ะเพราะไม่งั้นมันก็ขึ้นมาผมก็ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย
ได้ครับได้ได้โอ้โหเปิดเนตรเลยปะเนี่ยคนเนี้ย
เอายังฮะ
เราครบแปดยังอ่ะพี่
ก็เล่นนั่นแหละเล่นสนุกสนุกเล่นไหม
ไม่ต้องครบก็เอา
ครบยังครบยังครบยังไม้อยู่ข้างหน้าเลย
ยังอ่ะยัง
แป๊บนึงรอรอ
คนเนี้ยเล่นปะเนี่ยใส่ช็อปยังไง
หยุดหยุดมาหยุดมา
โอ้โหแสบตาชิบหายเลยไอ้คันคนข้างหน้าเนี่ยเอาดีวะอินกับประชาชื่นเว้ย
โดนมีดแทงหลังกดปั๊มยาแล้วจะไม่โดนเวลามันมาข้างหลังแบบเห็นเห็นว่ามันกำลังจะ
ไม้อยู่หลังแล้วกัน
ปั๊มยา
ผมโดนอีโมดิ
ไอ้กดปั๊มยาแล้วกดเอสดิสไลด์ออก
เอาเลยหรือเปล่าพี่
เดี๋ยวเราเข้ามือลงเลย
เราสามารถเอ่อชุบแล้วก็กด X ไปได้ปะ
อะไรนะครับ
ฝั่งนี้ไม่ได้หรอครับ
ชุบแล้วก็กด X ไปได้ปะให้มันไปข้างหน้า
เก้าแล้วเหรอ
ใช่ปะ
ไม่ได้ต้องคนที่ชายขาด
แปดของผมแปดเอง
บอกให้
เฮ้ยทำไมทีมเราลดลงลดลงเรื่อยๆ
ใช่มันมันเหมือนมันลดลงยังไงก็ไม่รู้
เออมายืนดิอินไทยเล่นออกมายืนดิ
นั่นไงพี่เห็นสองคนนั้นปะ
ยุดมา
สองคนนั้นน่ะ
ไปดูดไง
ดูดไงครบพอดี
นั่นไงนั่นไง
สองสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบมาครบเก้า
มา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 
ไม้ยืนข้างหน้านะไม้ยืนข้างหน้า
มามายืนข้างหน้าเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีข้างหลังเอง
ใช่ใช่ โอกาสกีมันเยอะกว่าไม้ยืนหน้าเลยแบบเข้าไปหวดก่อนเลยไม้อ่ะ
เราต้องไม้เดียวแล้วเฮีย
ใช่ต้องไม้เดียว
เอาเลยป่ะพี่เอาเลยป่ะ
เร็ว
ยังไม่เอาปืนลงเลย ยัง
ขอแล้วขอแล้ว
แล้วลงแล้วลงแล้ว
ระหว่างขางหัวลงขางหัวขางซ้าย
สวย
สวยสวยไหม สวยเลย
ชุบได้ชุบชุบได้ชุบ ชุบ ใจออกไงเดี๋ยวมันเดี๋ยวมาตี
โอ้โห
นี่เด็กก็ถืออยู่อ่ะ
โดนไม้ชี้รัวเลยวะ
สวยครับสวย
ชุบก่อนชุบก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมชุบเองเดี๋ยวผมชุบเองกันให้ผมหน่อยกันให้ผมหน่อย
ชุบชุบไปเลยไปเล่นเลย ไปตัดให้เพื่อนไปตัดให้เพื่อนตัดเพื่อน
โอ้โห แตก
ตื่น
แตก
ให้ไม้เล่นให้ไม้เล่น
โอ้โห แตก
ไหลเข้าไปกำแพง
ไอ้เหี้ยอีโมไม่ติดโอ้ สวยเพื่อนสวย อุ้ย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 
ไม่ได้แล้ว
หมดยังหมดยังหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โห สวยพี่สวย
ลูกนี้เล่นมีดแต่แรกดีกว่า
ไม่ใช่เปิดใครได้บ้างอ่ะ
บอกบอกแอดแจกยาได้ไหมอ่ะพี่ ตาสุดท้ายแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ตาสุดท้ายแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ได้พี่
ไม้ยืนข้างหน้าเหมือนกันดิไม้
ไม้ไม้ยิงหน้าเลยครับไม้
ไม้มันได้เปรียบฟาดขี้ขี้สองสามตัวสบายแล้วชนะเลยอ่ะ
ไม้สี่เอาว่ะ
เออไม้โหเนี่ยโคตร
ไม้สี่คนน่าจะเอาอยู่อยู่
เอาอยู่เอาอยู่ เพื่อนผมตีคนละทีก็แตกแล้ว ใช่ไหมเพื่อน
สี่คนขี้สักสองคนนะ
เอาไอ้พร้อมนะทุกคนเอามือลงมานะ
พร้อมเอาเลย
มือลง
เดินเลยพี่ เขาหลังเรือละ โอ้โหเฮียโดนขี้ สุดท้ายแล้วไม่ได้โชว์เฮียอะไรเลยโดนขี้เพื่อนปะเนี่ยไอ้สัตว์
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหทีมเรา ทีมเราเรือสองคนเรียบร้อย แตกวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหลุมสาม เรียบร้อยแพ้ อินกูแพ้ อินกูแพ้แล้ว โอ้โห
ชุบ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 
ออกไว้นะ
ชุบให้หมด
ดู
ลากเบาๆบ่ต้องลากพี่
โอเคครับน่าจะจบแล้วหรอมั้งเนี่ย อินเรา น่าจะจบแล้วครับน่าจะจบแล้ว โอเค โอเคครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะพี่ไปก่อนละบ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า